เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมได้สั่งการ เร่งให้ศบคและกระทรวงสาธารณสุข ได้ร่วมกันพิจารณาภายในสัปดาห์นี้ โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทย จะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทย โดยไม่ต้องกักตัว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ เราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด -19 โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องข่าว Channel นะครับวันนี้พบกับผมนครินทร์ศรีเลิศครับเรามาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับว่าในเรื่องของการเปิดรับการท่องเที่ยวนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันที่ 11 ตุลาคมนะครับว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เราจะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับก็คือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำนะครับไม่ต้องกักตัวนะครับถ้าเกิดว่ามีการฉีดวัคซีนครบโดสมีผลตรวจโควิดนะครับ RT-PCR จากต้นทางแล้วก็กลับมาถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็มาตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถเดินทางไปมาในประเทศไทยได้เหมือนกับคนปกติในประเทศนะครับก็ไม่ต้องมีการกักตัวอีกต่อไปนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามีเบื้องหลังที่มาที่ไปอย่างไรนะครับทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงกล้าตัดสินใจในวันที่ยังมีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับโดยรวมเนี่ยในประเทศถ้าเกิดว่าเป็นผลตรวจยืนยันแล้วนะครับก็คือบวกลบเนี่ยประมาณวันละ10,000 คนนะครับ แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตนะครับหลากหลาย10คนนะครับเหตุผลอะไรที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่พลเอกประยุทธ์ประกาศในวันนั้นนะครับว่าวันที่1พฤศจิกายนเราจะต้องคว้าโอกาสในเรื่องของการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวไว้ให้ได้นะครับ ผมก็ได้สอบถามนะครับกับ วงในนะครับในรัฐบาลนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีแนวคิดเรื่องนี้อย่างไรครับมันเป็นเหตุผลในเรื่องเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับผมก็ตั้งคำถามว่าครับว่า จริงๆแล้วท่านนายกตัดสินใจเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกับทีมเศรษฐกิจใช่ไหมนะครับในการที่สามารถที่จะบอกว่าเราจำเป็นจะต้องเปิดประเทศนะครับต้องคว้าโอกาสในช่วงไฮซีซั่นเนี่ยนะครับช่วงปลายปีนะครับให้สามารถที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ แต่จริงๆคำตอบที่ได้กลับมานะครับปรากฏว่าการตัดสินใจของท่านนายกครั้งนี้นะครับไม่ใช่การตัดสินใจจาก การฟังข้อมูลจากทีมเศรษฐกิจนะครับจริงๆเรารู้แล้วว่าการเปิดรับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของ เหตุผลในเรื่องของเศรษฐกิจแน่ๆนะครับที่จะต้องสร้างรายได้จากเม็ดเงินเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยเราจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับตามที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยคาดการณ์ในแง่บวกนะครับก็คือบอกว่าประมาณ1ล้านคนนะครับ1ล้านคนนี่เท่ากับเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับภาวะปกติเพราะว่าในภาวะปกติเนี่ยประเทศไทยเคยรับนักท่องเที่ยวอยู่ปีหนึ่งนะครับ 36 37 ถึงเกือบ 40 ล้านคนนะครับแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเกือบ 3 ล้านล้านบาทนะครับเป็นรายได้จาก ต่างประเทศนะครับ2ล้านล้านบาทนะครับก็คือเท่ากับประมาณรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเท่ากับประมาณ เทียบแล้วก็คือเป็นสัดส่วนรายจ่ายงบประมาณประจำปีได้เลยนะครับเกือบจะเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ใช่เหตุผลในเรื่องเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเปิดประเทศแล้วมันได้ในเรื่องของเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ GDP ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้น นายกรัฐมนตรีตัดสินใจเรื่องนี้จากอะไรนะครับข้อมูลที่ผมได้มาก็คือว่าท่านนายกเนี่ยหารือกับทีมที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งมีทีมแพทย์นะครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาโควิดนะครับที่อยู่ในทีมงานของท่านนายกนะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาที่ท่านนายกเนี่ยฟังข้อมูลอยู่นะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ให้ข้อมูลกับท่านนายกว่า เรื่องที่จะทำให้เราเปิดประเทศได้นะครับมีอยู่3เหตุผลด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องสาธารณสุขล้วนๆนะครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกเลยนะครับพลเอกประยุทธ์พิจารณาจากอะไรครับพลเอกประยุทธ์พิจารณาจากเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ที่ลดลงแต่ว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิดรายวันลดลงนะครับอันนี้ต้องแยกกันก็คือว่าส่วนที่ลดลงแล้วพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจว่าเปิดประเทศได้ก็คือเรื่องของจำนวนของผู้ป่วยหนักนะครับ ในเรื่องของผู้ป่วยหนักนะครับ ก็มี จุดที่เราต้องดูนะครับก็คือว่าผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีจำนวนสูงกว่า 1,000 คนถึง 2,000 คนต่อวันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยระดับเนี่ยก็คือลดลงมานะครับต่ำกว่า800 คนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าดูตัวเลขเนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ600 กว่านะครับที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุนะครับที่หลังจากติดโควิดแล้วก็มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวมีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจำนวนตรงนี้ลดลงนะครับต่ำกว่า80 คนนะครับที่800นะครับขออภัยครับ800รายนะครับที่ยังใช้อยู่นะครับมันทำให้สเปซนะครับในการรักษาผู้ป่วยหนักนะครับที่มีความเสี่ยงจะเสียชีวิตเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่มีผู้ป่วยหนักต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับทางการแพทย์ยังมีรองรับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งส่วนแรกเลยนะครับที่พลเอกประยุทธ์ใช้ในการตัดสินใจก็คือว่าให้มีผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดเปิดการเปิดประเทศแต่ผู้ป่วยหนักจำนวนไม่ได้มากเหมือนตอนเมื่อเดือนสิงหากันยาที่ผ่านมานะครับที่เรามีการล็อกดาวน์กันอย่างเข้มข้นนะครับ ข้อที่2ครับนะครับเป็นเหตุผลในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดฉีดวัคซีนเยอะนะครับเราจะสามารถที่จะเปิดประเทศได้นะครับ ทีนี้ตัวเลขเฉลี่ยการฉีดวัคซีนนะครับเราเห็นว่าในช่วงของ1เดือนนะครับที่ผ่านมานะครับมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับตอนนี้เนี่ยตัวเลขเฉลี่ยการฉีดวัคซีนนะครับเมื่อมีวัคซีนจากต่างประเทศเข้ามาหลายชนิดมากขึ้นนะครับปริมาณการนำเข้าวัคซีนตามที่ท่านนายกแถลงนะครับก็คือว่า เราสามารถนำเข้าวัคซีนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ3เท่านะครับจากในช่วงของ เดือนกรกฎานะครับที่เราสามารถนำเข้ามาตอนนี้ก็คือมีวัคซีนจำนวนมากนะครับแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยสามารถทำได้เฉลี่ยถึง 7-8 แสนโดสต่อวันนะครับโอ้โหจำนวนอันนี้นะครับมันบอกว่าการเข้าใกล้เป้าหมายการฉีดวัคซีนให้ครบ 70% ของประชากรในประเทศไทยนะครับกำลังทำได้อย่างมากนะครับใกล้เคียงเป้าหมายอันนั้นอย่างมากแล้วนะครับโดยเฉพาะการฉีดเข็มแรกและเข็มที่2นะครับซึ่งจะทำให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของวัคซีนนะครับพลเอกประยุทธ์ดูลงไปลึกกว่านั้นอีกครับว่าพื้นที่ที่มีการฉีดวัคซีนได้มากนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครมีสนามบินดอนเมืองและอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็คืออยู่สมุทรปราการนะครับแต่ว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ติดกันเลยนะครับก็คือติดทางด้านตะวันออกของกรุงเทพนะครับ ติดกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการเดินทางออกจากสุวรรณภูมินะครับมีการตรวจเชื้อโควิด นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทางประเทศอื่นๆนะครับที่อาจจะมาลงที่ดอนเมือง บางสายการบินมาลงดอนเมืองนะครับหรือว่าบางสายการบินก็ไปที่สุวรรณภูมิส่วนใหญ่ไปอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับเดินทางตรวจเสร็จแล้วเดินทางเข้ามาก็มาอาจจะมาในกรุงเทพก่อนนะครับแล้วค่อยกระจายไปยังจังหวัดอื่นๆครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย จริงๆก็คือเกือบจะ 100% แล้วนะครับที่คือ 100% เข็มที่1เนี่ยเกิน 100% แล้วเราฉีดให้คนต่างด้าวด้วยนะครับ เข็มที่2กำลังจะด้วยสปีดแบบนี้นะครับมันจะถึง 100% ในเข็มที่2นะครับในไม่ช้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแล้วก็มาแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพนะครับก็น้อยลงนะครับซึ่งเป็นประตูบ้านของเรานะครับที่จะรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแพร่ระบาดที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ความเสี่ยงน้อยลงนะครับเพราะว่าคนได้รับวัคซีนแล้วอาจจะติดโควิดนะครับแต่ว่า เรื่องของการป่วยหนักนะครับหลังจากได้วัคซีนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงนะครับตามข้อมูลอันนี้ก็คือองค์การอนามัยโลกก็เป็นคนออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ด้วยนะครับ ข้อที่3ครับนะครับเหตุผลในเรื่องของการ มียารักษาโควิดนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วก็ปีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับในเหตุผลอันนี้ก็คือว่า นอกจากยาที่เรารู้ว่าใช้ในการรักษาโควิดนะครับก็คือยา ฟาวิพิลาเวียนะครับ ฟาวิพิลาเวียเนี่ยเรามีการใช้นะครับแล้วก็สำรองยาไว้นะครับ พอสมควรนะครับในการที่จะใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการโควิดคือช่วงที่ผ่านมามีการแจกจ่ายไปตามบ้านตามอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้ผู้ที่มีอาการสีเหลืองใช่ไหมครับแล้วก็รีบได้ยานี้ก่อนในโรงพยาบาลก็มีการเก็บไว้จำนวนผู้ป่วยโควิดที่เริ่มลดลงนะครับ บางวันต่ำกว่า 10,000 เนี่ยนะครับก็ทำให้ จำนวนสต็อกยาที่เราสั่งเข้ามานะครับเพิ่มขึ้นนะครับฟาวิพิลาเวียเรามีแล้วนะครับสิ่งที่เรากำลังจะมีนะครับประเทศไทยตื่นตัวเร็วใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของการนำเข้ายาโมโนพิลาเวียนะครับ ยาโมโนพิลาเวียเนี่ยก็เป็นยาที่ได้รับการพูดถึงทั่วโลกนะครับของบริษัทเมอร์กนะครับที่ผลิตออกมานะครับแล้วก็บอกว่าเป็นยาต้านไวรัสโควิดนะครับชนิดแรกนะครับที่จะมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยนะครับก็คือใช้งานจากเรื่องการป้องกันเป็นการรักษานะครับสามารถที่จะยับยั้งการแตกตัวนะครับก๊อปปี้ พันธุกรรมของไวรัสที่มันจะแตกตัวในร่างกายมนุษย์ได้นะครับ ยานี้นะครับกำลังยื่นขอการอนุมัติจาก FDA นะครับองค์การอาหารและยาของสหรัฐนะครับถ้าเกิดว่า สหรัฐให้ผ่านนะครับ การรักษาโควิดก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับความต้องการวัคซีนอาจจะยังทรงๆอยู่นะครับแต่ว่ามันเมื่อมียาแล้วเนี่ยนะครับการรักษาโควิดสำหรับคนที่ติดเชื้อใหม่ๆมันจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีการนำการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาให้ เพื่อนๆที่ติดตามช่องข่าว Channel นะครับได้รับรู้ข้อมูลแล้วนะครับ ก็โมนูพิลาเวียนะครับกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะครับ กำลังร่างสัญญาแล้วเตรียมจะทำสัญญากับบริษัทเมอร์กนะครับในการที่จะนำเข้ายาชนิดนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นเรามีทั้งอนาคตเราจะมีทั้งฟาวิพิลาเวียและโมโนพิลาเวียนะครับในการรักษาถึงจะมีจำนวนไม่มากนะครับแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็น เครื่องมือในการที่เราจะใช้รักษาได้ถ้าเกิดว่ามีผู้ที่ติดเชื้อโควิดในประเทศนะครับก็เรียกได้ว่าก็มีจำนวนยามากขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ข้อมูลที่ผมได้มานะครับ เพื่อนๆอันนี้น่าสนใจนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีการเผยแพร่ ทางสื่ออื่นขนาดไหนนะครับแต่ว่า เรากำลังจะขอให้บริษัทเมอร์กนะครับมาตั้งฐานการผลิตยานะครับหรือร่วมกับองค์การเภสัชกรรมของเรานะครับในการผลิตยา โมโนพิลาเวียในประเทศไทยครับโอ้โหถ้าเกิดเรามีทั้งวัคซีนนะครับโรงงานผลิตวัคซีนและเรามีทั้งโรงงานผลิตยา ไวรัสที่จะต้านโควิดนะครับอันนี้เท่ากับว่าประเทศเรานะครับ ก็จะมีเครื่องมือนะครับแล้วก็มียาทั้งวัคยาทั้งวัคซีนเลยนะครับที่จะต่อสู้กับ โควิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็น3เหตุผลนะครับที่ อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า1พฤศจิกายนนะครับเปิดรับ นักท่องเที่ยวแบบไม่ต้องกักตัวถ้าฉีดวัคซีนครบถ้ามีผลตรวจโควิดยืนยัน เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยได้นะครับ อย่างน้อยก็มีไม่ต่ำกว่า10ประเทศครับพรุ่งนี้ศบคมีการประชุมนะครับ รายชื่อเนี่ยอาจจะออกมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับไม่ได้มีแค่10ประเทศหรือว่า 15 ประเทศนะครับอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ list ของการท่องเที่ยวที่ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับถูกเข้าไปพิจารณาในศบคชุดเล็กแล้วนะครับพรุ่งนี้จะชงเข้าสู่ศบคชุดใหญ่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับของผู้นำนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในเรื่องที่จะเปิดประเทศนะครับเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าได้สั่งการนะครับว่าให้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ให้เหตุผลว่า จริงๆแล้วนะครับ เราเนี่ยมีในเรื่องของเป้าหมาย120วันนะครับที่จะเปิดประเทศอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเนี่ยเร่งฉีดวัคซีนได้มากแล้วนะครับ เหตุผลที่เราต้องช่วงชิงเวลานี้ไว้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการที่หากประชาชนเนี่ยที่มีรายได้จากภาคการท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเกี่ยวเนื่องนะครับจะต้องผ่านปีที่2ของการระบาดจากโควิดนะครับ63มา64ใช่ไหมครับแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ สร้างรายได้จากส่วนนี้ได้นะครับหลายหลายจังหวัดของเราพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวนะครับภูเก็ต ชลบุรีแถวพัทยานะครับหัวหิน นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หลายหลายจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่พึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีรายได้ส่วนอื่นเข้ามาแทนนะครับประชาชนที่ทำมาหากินส่วนนี้นะครับพลเอกประยุทธ์ใช้คำว่าประชาชนอาจจะทนไม่ไหวนะครับถ้าจะผ่านช่วงเวลาอันนี้ไปโดยที่ ว่างเปล่านะครับไม่มี นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับรัฐบาลจึงต้องผ่อนคลาย แนวคิด ข้อมูลนะครับในเรื่องของสาธารณสุขบวกกับความจำเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นายกรัฐมนตรีต้องตัดสินใจ ส่วนตัดสินใจแล้วนะครับ ผลของการตัดสินใจจะเป็นยังไงเวลาจะเป็นตัวบอกนะครับสถานการณ์จะเป็นตัวบอกเราว่าการแพร่ระบาดมันจะกลับมาอีกหรือไม่แน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ก็ประมาทไม่ได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข่าวสารข้อมูลแบบเจาะลึกนะครับในเรื่องไหนนะครับลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะไป แกะแคะข้อมูลมานะครับแล้วเรามาเล่ากันแบบนี้นะครับถึง แนวคิดหลายๆเรื่องนโยบายหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องที่การเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับมีเรื่องหลายเรื่องน่าสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์